สวัสดีครับ พบกับ DIY by TON อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพาท่านผู้ชมนะครับทำการต้มไข่นะครับ เราจะมาทำไข่ต้มนั่นเองนะครับอ่าทั้งนี้นะครับไข่ต้มที่เราจะทำในวันนี้นะครับ เราจะมีอุปกรณ์ช่วยนะครับ นี่คือเจ้าตัวเนี้ยนะครับอ่าช่วยอะไรนะครับ ช่วยทำอะไรเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ช่วยทำอะไร ก็คือช่วยดูนะครับอ่าช่วยให้เราดูระดับนะครับของไข่ที่เราต้องการนะครับอ่าเวลาเราไปกินข้าวนะครับ สมมติกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ใส่ไข่นะครับ เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาทำไข่เป็นไข่เยิ้มนะครับ เป็นไข่ต้มนะครับ ผ่ามาแล้วมันเยิ้มบ้างนะครับ เป็นเหมือนพระอาทิตย์บ้างนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับก็เราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ในการดูนะครับ ในการดูไข่นะครับ ว่าเราต้มไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นไข่แบบไหนนะครับ Egg timer จับเวลาในการต้มไข่นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับดูแล้วเนี่ยนะครับหน้าตาจะอ่าเขาจะทำงานคล้ายๆกับตัวปรอทวัดอุณหภูมินะครับ นี่นะครับสังเกตว่าจะเป็นตัวแก้วใสๆนะครับอ่าแล้วก็มีนะครับ นี่เลยนะครับมีระดับนะครับ soft medium hard นะครับอ่าไอ้สามระดับเนี่ยทำไมมันต้องมีระดับและระดับมันคืออะไรดูข้างหลัง นี่เลยเห็นไหมครับอ่ะเนี่ยนะครับเขาจะมีระดับให้เราดูนะครับว่า ให้เราสังเกตไอ้ตัวสีแดงๆเนี่ยนะครับเหมือนอ่าเหมือนตัวปรอทเลยนะครับ ที่อยู่ในตัวตัววัดอุณหภูมินะครับเนี่ย ถ้าเราต้องการไข่ที่สุกนี่นะครับ ไข่ที่สุก อันนี้ไข่พระอาทิตย์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไข่เยิ้มนะครับเนาะ เวลาการต้มไข่นะครับก็น่าจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เริ่มจากดิบไปจนถึงสุกนะครับนะครับ ตอนเริ่มต้มก็จะประมาณนี้นะครับ ต้มไปสักพักหดลงนะครับหดลงอ่า soft นะครับนี่ soft ตรงนี้นะครับก็คือเป็นไข่เยิ้มนั่นเองนะครับอ่าถ้าสีแดงหดมาเหลือตรงระดับ soft เป็นไข่เยิ้มนะครับ สีแดง หดมาถึง medium นะครับนี่ไข่จะออกเป็นพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็สีแดงหดเหลือนิดเดียวนะครับ เป็น hard นะครับนี่ไข่สุกนะครับอ่านะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับให้เราสังเกตสีแดงเนาะ นะครับ soft medium hard อ่านะครับ ก็ หน้าตาเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าวิธีใช้นะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ เราจะโยนลงไปในหม้อต้มนะครับ พร้อมกับไข่อ่าเดี๋ยววิธีการใช้เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่านะครับ นี่ผมก็จะทำการนำไข่นะครับ ทั้งหมดสามฟองนะครับอ่าใส่น้ำในหม้อให้ท่วมไข่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับเนี่ย ใส่ไข่ลงไปก่อนนะครับ สามฟอง เสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัวเนี้ยนะครับวางลงไปเลยนะครับในหม้อ ครับ นี่เลยนะครับอ่า อ่าจุดแก๊สครับ ไฟก็เปิดไฟแดงครับจากนั้นนะครับผมจะนำไข่นะครับ อ่าทีละฟองนะครับทีละระดับนะครับ soft ผมจะหยิบขึ้นมาหนึ่งฟองนะครับแล้วก็ นี่นะครับมาวางลงในถาดตรงนี้นะครับ soft พอถึง medium ผมก็จะหยิบมาวางตรงนี้ hard วางตรงนี้แล้วเรา อ่าตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปแกะนะครับ เดี๋ยวไปแกะไข่ดูครับว่าจะเป็นออกมารูปแบบไหนนะครับ อ่าติดตามชมกันเลยนะครับ อ่าจะสังเกตนะครับตอนนี้เริ่มนะครับ เริ่มเห็น แถบสีขาวเหลืองๆนะครับด้านข้างนะครับอ่าแสดงว่าสีแดงเนี่ยเขาเริ่มหดตัวนะครับเนี่ย นะครับสีแดงเขาเริ่มหดตัวแล้วนะครับอ่าเราจะรอให้ถึงระดับ soft นะครับ ขีดแรกครับจะตักออกหนึ่งฟองนะครับ อ่านี่อาจจะใส่น้ำเยอะไปนะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ น้ำเยอะไปมองไม่เห็นนะครับตักออกเองนะครับเอาแค่พอท่วมนะครับอันนี้ผมใส่เยอะไปนะครับ แค่พอท่วมไข่นะครับจะได้มองเห็นนะครับ อ่าแค่นี้น่าจะพอนะครับ อ่า soft นะครับได้แล้วหนึ่งฟองนะครับผมจะตักขึ้นนะครับวางตำแหน่ง soft นะครับ นี่เลยนะครับ ต่อไปรอ medium นะครับ อ่านะครับตอนนี้เกือบถึง medium แล้วนะครับอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับตอนนี้ถึง medium นะครับ นี่นะครับ ตำแหน่ง medium แล้วนะครับ อ่ะตักขึ้นหนึ่งฟองนะครับ นี่นะครับ ฟองสุดท้ายนะครับ hard นะครับ จนสีแดงแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ สีแดงกำลังจะหายไปนะครับอ่าหรือว่ากระจุกอยู่ตรงกลางแล้วก็คือ hard นั่นเองนะครับ นี่ อ่าตักขึ้นเลยนะครับ hard เสร็จแล้วอ่า ก็เดี๋ยวไปลองแกะกันดูนะครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็จะมาทำการแกะไข่เพื่อดูว่ามันจะเป็นไปตามที่ไออุปกรณ์ตัวเนี้ยนะครับเขาระบุไว้หรือไม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับสังเกตนะครับว่าเมื่อกี้มันกลายเป็นสีขาวเหลืองนวลไปนะครับก็อาจจะต้องรอสักพักนะครับถ้าจะต้มต้มใหม่นะครับเพราะว่าสีแดงเขาจะค่อยกลืนสีเหลืองเข้าไปนะครับก็จะเป็นสีแดงเต็มพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าใครใจร้อนก็ไปแช่น้ำแข็งนะครับอ่ะผมจะเริ่มจาก hard ก่อนนะครับ นี่เจ้าตัว hard นะครับการแกะเลยนะครับ ดูว่ามันจะสุกเต็มใบแบบนี้ไหมนะครับ นี่เป็น hard นะครับ อึ๊บ โอ้นี่ครับสุกจริงครับนี่ ครับ สุกจริงนะครับ hard อ่านี่ hard นะครับต่อไป medium นะครับ จะเป็นไข่พระอาทิตย์นะครับเหมือนในรูปตรงนี้ไหมนะครับ นี่ผ่าดูเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะครับก็ นะครับระดับหนึ่งได้นะครับได้อยู่นะครับเนี่ยนะครับก็ แตกต่างกันนิดเดียวนะครับนิดเดียว อ่านะครับต่อไปตัว soft นะครับอ่าผ่าดูนะครับ อืมไม่เยิ้มนะครับอันนี้ เกือบเยิ้มจะเป็นพระอาทิตย์แทนครับนะ นะครับเนี่ย อ่านะครับเมื่อกี้ผมดูระดับตรงนี้เป็น soft นะครับนี่ soft นะครับตรงกลางเป็น medium นะครับ ขอบนี้เป็น hard นะครับก็จากการทดลองนะครับจะเห็นว่าตัว soft เนี่ยนะครับตามรูปเนี่ยมันจะเป็นไข่เยิ้มนะครับแต่อันนี้ผมมองว่าเป็นไข่พระอาทิตย์มากกว่านะครับอ่าถัดมานะครับ medium ไข่พระอาทิตย์นะครับกึ่งกึ่งสุกนะครับก็เกือบได้นะครับเกือบได้นี่ไข่สุกนะครับอันนี้สุกแน่นอนนะครับ hard สุกแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นเพียงการทดลองนะครับ ทดลองอุปกรณ์นะครับไอ้เจ้าตัว egg timer ตรงนี้นะครับ นะครับนี่ให้เก้าเต็มสิบนะครับคะแนนนะครับเนาะไอ้เจ้าตัว egg timer นะครับเก้าเต็มสิบมันก็ช่วยเราดูได้ระดับหนึ่งนะครับในการเลือกระดับของไข่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ยังไม่ได้ตาม ที่เราต้องการก็อาจจะไปปรับนิดนึงนะครับอาจจะดูขยับออกมานิดนึงนะครับแดงถึงตรงนี้เป็นไข่แบบไหนแบบไหนก็อาจจะลองทดลองดูก็ได้นะครับก่อนที่จะนำไปใช้งานจริงๆนะครับบางท่านก็อาจจะบอกว่าจับเวลาดีกว่าแล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับของแต่ละท่านนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม DIY by TON ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ